สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงมหัศจรรย์กระเทียมดำนั่นเอง เป็นวัตถุดิบนะคะที่ค่อนข้างจะมีราคาแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ กระเทียมดำเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นสายพันธุ์ของกระเทียมหรือเปล่า จริงๆแล้วนะคะก็คือกระเทียมสดของเรานี่แหละค่ะ ที่ผ่านการบ่มนะคะในความชื้นประมาณ 70-80% นะคะที่อุณหภูมิ 65-80 องศา เป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนทีเดียวเลยค่ะ เขาก็จะมีการบ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเกิดปฏิกิริยาตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเมลลาด ปฏิกิริยาตัวนี้เนี่ยจะส่งผลต่อน้ำตาลในกระเทียม จึงส่งผลให้ตัวกระเทียมเนี่ยเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีดำนั่นเองค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าตัวกระเทียมเนี่ยจะมีรสที่เผ็ดนะคะ กลิ่นฉุนแล้วก็อาจจะส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิจัยชาวเอเชียนะคะ เขาก็เลยคิดค้นขึ้นมาค่ะในการทำกระเทียมดำนั่นเอง จะสามารถลดกลิ่นฉุนนะคะ ลดรสชาติที่เผ็ดร้อนลงไป แล้วก็ป้องกันการระคายเคืองต่างๆได้ดี โดยที่สารสำคัญเนี่ยยังอยู่ครบแถมยังดีมากกว่ากระเทียมสดถึง 13 เท่าเลยทีเดียวค่ะตัวกระเทียมดำนะคะมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากเลย อันดับแรกนะคะ สามารถลดอนุมูลอิสระในร่างกายเราได้ดีมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ สามารถลดอาการปวดอาการอักเสบภายในร่างกายต่างๆได้ค่ะ ส่งผลให้ความดันเลือดของเราเนี่ยดีขึ้น ทำให้ไขมันดีในร่างกายของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะสามารถลดไขมันที่ไม่ดีได้นั่นเองค่ะ ประโยชน์ต่อมานะคะ ตัวกระเทียมดำเนี่ยสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ แถมยังช่วยบำรุงสมองของเราด้วยนะคะ เพราะว่าในกระเทียมเนี่ยมีกาบา ตัวกาบาเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่อยู่ในสมองของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราทานกระเทียมดำเข้าไปนะคะ จะช่วยบำรุงสมองเราได้ดีมากๆเลยค่ะต่อมานะคะ ตัวกระเทียมดำเนี่ยสามารถรักษาการอักเสบในกระเพาะอาหารของเราได้ เพราะว่าในกระเพาะอาหารของเราอะค่ะ สาเหตุหลักๆเกิดมาจากเชื้อแบคทีเรีย H. pylori ตัวกระเทียมดำจะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวนั้นได้นั่นเองค่ะ ทานยังไงนะคะ ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ก็ทานเช่นเดียวกันนะคะ กับการทานกระเทียมขาวเลย แต่แนะนำนะคะว่าก่อนจะนำไปปรุงอาหารเนี่ย แนะนำว่าให้สับให้ละเอียดนะคะ บดให้ละเอียดแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อน เมื่อไปโดนความร้อนแล้วนะคะ เขาจะมีสารสำคัญออกมาที่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากกว่าที่เราจะนำไปสับหรือว่าบดแล้วก็ใช้เลยนั่นเองค่ะ ประโยชน์สูงสุดในการทานกระเทียมนะคะ ต้องบอกได้เลยว่ายิ่งสดเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีนะคะ ไม่ควรผ่านการดอง เพราะว่าเวลาดองกระเทียมดำนานๆเนี่ยจะส่งผลให้มีการสลายตัวของสารสำคัญบางอย่างไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หญิงให้นมหรือสตรีมีครรภ์เนี่ยไม่ควรทานนะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลให้มีโรคประจำตัวต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ส่งผลต่อร่างกายต่างๆ ซึ่งไม่เหมาะนะคะ อาจจะส่งผลต่อน้องด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองสำหรับคุณแม่นะคะที่มีการให้นมบุตรอยู่ อยากที่จะดูแลตัวเองนะคะ พร้อมกับการให้นมบุตรไปด้วย บอกได้เลยค่ะว่าพริมพรีเมียมตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะคะ สามารถแทนการอยู่ไฟได้ 100% เลย บำรุงระบบไหลเวียนโลหิตให้ดีมากยิ่งขึ้น สุขภาพของคุณแม่เนี่ยก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมยังทำให้ผิวพรรณมีน้ำมีนวลอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับความรู้กระเทียมดำในวันนี้ หวังว่าจะไปหามาทานกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ